อุ้ย ต้องปวดเบอร์ไหนเนี่ย สวัสดีค่ะชมพู่เองนะคะวันนี้คุณปวดท้องข้างไหนคะอ่ะให้เห็นภาพง่ายๆถ้าคุณปวดท้องใต้ชายโครงด้านขวานะคะคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของตับถุงน้ำดีถ้าต่ำลงมาหน่อยคุณอาจจะเป็นไส้ติ่งแต่ถ้าคุณปวดท้องชายโครงด้านซ้ายเนี่ยนะคะคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของม้ามถ้าปวดใต้ลิ้นปี่คุณอาจจะเป็นโรคกระเพาะหรือว่าหัวใจขาดเลือดนะคะแต่บางทีอาการปวดท้องเหล่านี้มันก็เป็นคำเฉลยให้ร่างกายเราเหมือนกันนะให้เรารู้ว่ามีอะไรผิดปกติอยู่ในร่างกายเรา และอาการปวดท้องคลอดล่ะเราจะรู้ได้ยังไง ชมพู่สรุปให้ง่ายๆอย่างนี้ค่ะถ้าเรามีอาการปวดท้องแบบที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนให้รีบไปหาหมอทันทีค่ะไปตรวจดูจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไร อาการเริ่มแรกของการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดนะคะก็คือเราจะปวดหน่วงๆบริเวณท้องน้อยค่ะหรือที่เขาเรียกกันว่าท้องแข็งท้องปั้นนะคะยิ่งถ้าใครมีอาการปวดหน่วงๆที่อุ้งเชิงกรานแล้วร้าวไปที่ต้นขาเนี่ยนะคะต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเลยนะคะเนี่ยบางคนรู้เยอะไงบางคนบอกว่าต้องรอให้มดลูกเนี่ยบีบทีๆสี่ครั้งต่อชั่วโมงหรือว่าทุกๆสิบนาทีแล้วค่อยไปหาหมออย่าเลยนะคะบอกเลยว่าอันตรายที่สุดเลยค่ะเพราะว่าถ้าหากรอให้มดลูกหดตัวถี่ขึ้นปากมดลูกก็จะเปิดกว้างมากพร้อมที่จะคลอดก่อนกำหนดนะคะคุณหมอก็จะช่วยไม่ทันเลยทีเดียวและบางคนบ้านไกลรถติดและปล่อยให้ตัวเองเจ็บครรภ์ทีๆรอจนมดลูกเปิดกว้างหมดก็อาจจะมีภาวะคลอดก่อนกำหนดก่อนไปถึงห้องคลอดได้ค่ะคุณแม่ตั้งท้องทุกคนคะท่องจำให้ขึ้นใจเลยนะว่าถ้ามีอาการท้องปั้นท้องแข็งปวดหน่วงท้องน้อยมีน้ำใสหรือว่ามีเลือดออกจากช่องคลอดจะต้องย้ายร่างตัวเองไปพบแพทย์โดยด่วนเลยนะจ๊ะขอบอกตั้งสติและสังเกตว่าอาการปวดท้องของเราเป็นอย่างที่พูดไว้หรือเปล่าเพราะว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนในการมีภาวะคลอดก่อนกำหนดให้รีบไปหาหมอทันทีนะคะร่วมกันเซฟแม่ปกป้องลูกที่กำลังจะเกิดมาด้วยกันนะคะ
ชุมชนเรียนรู้ร่วมแรงรณรงค์ ป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนด เพราะลูกคือของขวัญและความสุขของครอบครัว